หมายเลขแปดโกตาโร่โอโมริ หมายเลขสิบเอ็ดเจริญศักดิ์วงกร หมายเลขสิบสามสถาพรแดงศรี หมายเลขสิบเก้าทริสตองโด
โด
หมายเลขยี่สิบปรเมศอาจวิไล หมายเลขยี่สิบหกกวินธรรมสัจจานันท์ หมายเลขยี่สิบเก้าทรงวุฒิใคร่ครวญ หมายเลขสามสิบสี่คณนะคำยก
คณะคณะ
หมายเลขสามสิบเจ็ดพิชาอุครา หมายเลขสี่สิบอีแจซุง รายนามสิบ ขออภัยค่ะ รายนามตัวสำรองของผู้เล่นเมืองทองยูไนเต็ด หมายเลขหกพีรพลเยาะเย้ย หมายเลขสิบธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร หมายเลขสิบสี่สเตฟานเจโปวิช หมายเลขสิบห้าชยพลซับมา หมายเลขสิบเจ็ดธีรพัฒน์เหลาขบุตร หมายเลขยี่สิบสามกาตรินถาวรศักดิ์ หมายเลขยี่สิบสี่วงศกรชัยกุลเทวิน หมายเลขสามสิบสามกรกฎพิพัฒน์นัดดา หมายเลขสามสิบหกปิยณัฐทอดสนิท รายนามผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินต่อพงษ์สงศรี
โอ้
ผู้ช่วยผู้ตัดสิน ราวุธนาคฤทธิ์ และวรพงษ์ประเสริฐศรี ผู้ตัดสินที่สี่วิวัฒน์อินสะอาด ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ วรินทร์สัสดี ผู้ช่วยผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ธเนศชูชื่น